ตอนนี้คือตื่นเต้นมากเพราะว่าผมเนี่ยไม่ได้รีวิวมาสักพักใหญ่ๆแล้วเหมือนกัน เพราะว่า มันยังไม่ค่อยเจอของอะไรที่เรารู้สึกตื่นเต้นอยากจะแบบเอามารีวิวมาแชร์ให้ฟังกันเลย จนกระทั่งการมาของรองเท้าคู่นี้ที่เป็นกระแสมาสักพักใหญ่ๆตั้งแต่ต้นปีแล้วว่าเขาจะมีการทำด้วยกันเกิดขึ้นมาจะมีการ collab เราก็ตั้งตาเราเลยว่า ถ้าตอนที่มันออกมาเนี่ยมันจะสวยงามอะไรขนาดไหน จนมันเริ่มมีภาพหลุด influ ท่าน 1 2 3 4 ได้ของมารีวิวมาแชร์กัน และทุกคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่ามันสวยมากๆเลยครับ มันคือที่สุดของปี of the year มันคือ สุดๆไปเลย ผมก็ เหรอวะ เพราะตอนที่เราดูรูปดูอะไรแล้วก็รู้สึกว่า มันก็สวยประมาณหนึ่ง แต่มันก็อาจจะไม่ได้แบบ of the year อะไรขนาดนั้นเขาเป็นส่วนตัว แล้ว เขาก็มีการจับฉลาก เซตใหญ่เซตเล็กอะไรก็ว่ากันไป จนผมก็โชคดีนะ ผมก็ได้มานี่ตรงนี้เลยนะครับ จับฉลากแล้วก็ได้มา ทีนี้ก็เลยเดี๋ยวจะมาแกะกล่องพร้อมกันเลยว่า มันจะขนาดนั้นไหม user review เราซื้อมาเองเราจ่ายเงินเองเราไม่ได้เป็น influ ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ไม่ได้ฟรีไม่ได้อะไร เราอยากได้เองเราอยากสนับสนุนเอง เพราะฉะนั้นก็ สวยไม่สวยเนี่ยก็ขออนุญาตพูดตามจริงแล้วกันนะครับผม รอบนี้เป็นกล่องพิเศษนะครับแบบนี้ เท่าที่ผมดูคอนเซปต์รอบนี้เนี่ยเขาจะใช้ว่า concrete bloom ก็เหมือนประมาณว่าดอกไม้ในป่าปูนเหรอ อะไรอย่างงี้ป่ะที่จะแบบว่าเป็นแบบดู street หน่อยคอนกรีตสีปูนก็แบบมีแซมดอกไม้อะไรอย่างงี้นะที่เอาเท่าที่ผมคิดนะ ตรงโลโก้ตรงนี้นะครับของ Carnival ที่เล่นสีแบบโฮโลแกรมนะ detail ดีมาก ด้านหน้าก็จะเป็น โลโก้ ASICS ใหญ่ๆหนึ่งอัน แกะเลยดีกว่านะ โอเค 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 อ่ะ ขนลุกเลยเนี่ยส่วนตัวแล้วรู้สึกว่าสวยกว่าในรูปมากๆนะครับ เป็นรองเท้าที่ บอกไงดี ต้องจับกับมือเห็นด้วยตาจะรู้สึกว่าสวย แบบสวยเลยอ่ะ สวยด้วย เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังทีละจุดแต่รู้สึกว่าโอเค รอบนี้ Carnival แม่งทำดีทำถึงว่ะ รู้สึกว่าเก็บ จริงๆจากใจไม่ได้โกหกเนี่ยมองตาเลยก็คือ ไม่ได้โกหกนะครับพูดจริงๆรู้สึกว่าสวย สวยกว่าในรูป ถามว่าคอนเซปต์ concrete bloom เนี่ยรองเท้าคู่นี้ทำถึงไหม ผมคิดว่ามันตอบโจทย์ตามคอนเซปต์ที่เขาตั้งใจทำเลย คือมันดูมีความเป็นแบบผนังปูน สีเขียวตรงนี้มันเป็นสีเขียวแบบ บอกว่าไงดีอ่ะมันเป็นสีเขียวที่ค่อนข้าง street มากๆมันเป็นสีเขียวที่เหมือนแบบปูนที่ถูกฝนตกแล้วก็มีความชื้นๆตะไคร่อะไรเงี้ยมันดูเป็นความแบบเป็นสีแบบชื้นๆอ่ะมีการแซมเนี่ยสีส้มสีอะไรเงี้ยดูเหมือนแบบการแซมออกมาของดอกไม้ เจ๋งว่ะ เดี๋ยวเรามาไล่กันทีละจุดเลยดีกว่านะครับ อย่างแรกเลยเนี่ยก็คือผ้า mesh ด้านหน้า ที่เป็นแบบทอละเอียดละเอียดแบบ ผมซื้อรองเท้า ASICS มาหลายคู่มาก แต่ไม่เคยสัมผัส mesh ที่ feeling ดีเท่านี้มาก่อน มันเป็นความละเอียดที่แบบ บอกว่าไงดี เหมือนเป็น mesh ที่ละเอียดจนจะเป็น knit อยู่แล้วอะจนจะเป็นถุงเท้ามันละเอียด feel luxury มาก จับรู้สึกดีมาก แล้วมาเล่นกับไฟ มันเป็นเส้นใยที่แบบเหมือนเขาเลือกมาแล้วว่า พอเราเจอแสงเนี้ยมันจะมีความเล่นกับไฟ นิดๆรู้สึกถึงความพรีเมียมมากๆนะครับ จากนั้นเนี่ยมันจะเป็นตัว synthetic สี silver เนาะที่เป็น silver แบบ silver เงินเฉดสวยแบบ มากแล้วเท่ากันทั้งหมดตรงนี้ จากนั้นก็จะเป็น stripe นะครับ สีเขียวอีกเฉดนึงออกแบบ metallic เหมือนสีแมลงทับตัดอย่างนี้นะครับ จากนั้นตัวด้านหลังก็จะเป็นโลโก้เจลสีส้มแบบนี้นะครับ ตัว stripe ด้านหลังตรงส้นเนี่ยมันจะเป็นตัดแบบสีน้ำตาลนะ เชือกที่เขาให้มาก็จะเป็นเชือกแบบครึ่งวงกลมนะครับ ที่ตรงปลายเชือกก็มี detail ด้วยนะครับ นี่ มีคำว่า Carnival แล้วก็เป็นสี silver insole ก็จะเป็นโลโก้ ASICS แบบนี้นะครับผม ซ้ายและขวาไม่เหมือนกัน ด้านนี้จะเป็นโลโก้ Carnival นะครับ ส่วนด้านนี้จะเป็นโลโก้ ASICS นะ เชือกจะมีให้อีกเส้นหนึ่งนะครับ เป็นเชือกสีขาว แล้วก็มี detail เหมือนกันตรงปลายเชือกนะครับผม มันก็จะมีบางจุดที่เป็นหนังกลับนะ อย่างตัวส้นตรงนี้นะใช้วัสดุหนังกลับเหมือนกัน detail ทุกจุดคู่สีสวย นะ อันรอบนี้ให้ Carnival ทำดี Sizing ของรองเท้า ASICS Gel GT20 สำหรับท่านที่ยังไม่เคยดูมาก่อนนะ ส่วนตัวเนี่ยผมจะบวกอยู่แล้ว 0.5 ไซส์เพราะว่าผมเป็นคนหน้าเท้ากว้าง ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ ส่วนตัวแล้วเนี่ยใส่เท่ากับพวก Carino 14 1130 ผมใส่เพิ่ม 0.5 ไซส์หมดนะครับ อันนี้ก็เหมือนกัน การแต่งตัวกันบ้างนะครับสำหรับ asics x carnival GT 2160 Concrete Bloom คู่นี้เนี่ยถ้าเป็นผมผมจะแต่งแนวไหน มาชัดเจนอยู่แล้วว่าพี่แกเนี่ยเป็นสูตรสาย street คอนเซปต์ก็ street คู่สีก็ street เพราะฉะนั้นถ้าเป็นผมแล้วเนี่ยผมก็คือไปสุด street แน่นอนนะครับกางเกงนะจ็อกเกอร์แบบ oversize หรอหรือว่าจะเป็น cargo หรือว่าจะเป็นกางเกงขาสั้นเสื้อ camping นะ ได้อยู่แล้ว ก็คือไปทางนี้เลยนะครับแล้วก็ไปในโทนแบบขาวเขียวน้ำตาล navy อย่างเงี้ยได้แน่นอนก็เดี๋ยวจะลองแต่งตัวให้ดูนะครับว่าผมเนี่ยจะไปในทางไหนบ้างประมาณนี้ละกันสำหรับ asics x carnival นะครับที่ ส่วนตัวเลยแอบปรามาสไว้ว่ามันคงไม่สวยจริงหรอกมันคงไม่ได้ขนาดนั้นหรอกตัวจริงก็คงงั้นๆแหละอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายพอเห็นตัวจริงพอได้สัมผัสได้เห็นกับตาใกล้ๆเนี่ยไอ้นี่คือ ถูกต้องเช็คถูกทุกข้อเข้ามาถูกต้องแล้วนะครับ collab นี้คือ สวยมากจริงๆนะถ้าเพื่อนๆกำลังตัดสินใจอยู่กำลังอยากได้อันนี้คือความคิดเห็นจากคนที่จ่ายเงินจริงๆเป็นลูกค้าจริงๆคู่นี้ผมเชียร์ให้หาเก็บไว้นะครับสำหรับวันนี้แค่นี้แหละ บ๊ายบายครับ